ห้าสิบสี่ คือการสังเกตมันคือกำลังสามซ่อนอยู่นั่นก็คือยี่สิบเจ็ดซ่อนอยู่ถูกต้องปะ ถ้าเราดูออกมาข้อนี้มันคือกำลังสามคูณสองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือหกกำลังสามคูณสองเท่ากับสี่ร้อยสามสิบสอง
อืม
อ่ะข้อห้าตอบอะไรเอ่ย ตอบสาม สี่ หนึ่งนะคะหลายคนจะถามพี่ว่าพี่ข้อนี้โจทย์ผิดแน่นอน
ใช่
เก้าสิบเอ็ดมันต้องเป็นแปดสิบเอ็ดชัวร์ๆพี่พี่พิมพ์ผิด
<laughs>
แน่ๆใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่นะคะ
เป็นเก้าสิบเอ็ดเนาะยืนยัน
เป็นเก้าสิบเอ็ดนะคะอ่ะข้อนี้เป็นอนุกรมเซตซึ่งในเซตมันเนี่ยมีความสัมพันธ์กันก็คือสองตัวหน้าบวกกันเท่ากับตัวหลัง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าและยี่สิบเจ็ดบวกหกสิบสี่ก็เท่ากับเก้าสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือหนึ่ง สอง ห้าบวกสอง หนึ่ง หกก็จะเท่ากับสาม สี่ หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นบทเรียนให้น้องๆที่บอกว่าโจทย์ผิดว่าถ้าเราเห็นว่าโจทย์ผิดอย่าเพิ่งไปบอกว่าโจทย์ผิด ให้คิดวิธีอื่นก่อนนะคะ <laughs> ว่ามันมีหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของโจทย์ประเภทอนุกรมเซต
อันนี้พี่แผนกับพี่เกดเรียกเองนะ
เรียกเองนะ
น้องจะไปเจอที่อื่นแล้วเขาเรียกตามหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่านี่พี่แผนกับพี่เกดเรียกกันเองแล้วกันไม่
บอกเลยว่าบัญญัติโดยพวกคุยเอง
<laughs> ก็คือแบ่งเป็นเซตเซตแบ่งเป็นช่วงๆอะครับจะแบ่งทีละสองหรือทีละสามก็ได้ตามความสัมพันธ์
อืม
ถ้าน้องแบ่งทีละสองแล้วในสองตัวนั้นมีความสัมพันธ์กันเองก็ได้
อืม
หรือว่าน้องจะแบ่งทีละสามแล้วในสามตัวนั้นมีความสัมพันธ์กันเองก็ได้
ก็ได้
อันนี้น้องก็จดไว้ในคำอธิบายว่าน้องจะแบ่งเป็นทีละสองหรือทีละสามขึ้นอยู่กับที่น้องจะแบ่งและจะเห็นความสัมพันธ์ของมัน นะครับ
อ๋อ
มันแล้วแต่ใครแบ่งอ่ะ ใครจะแบ่งสองแล้วบอกว่าสองตัวหน้าบวกกันได้ตัวหลังค่ะ
อืมก็ได้ก็แล้วแต่
ก็ได้ น้องๆจะแบ่งสองตรงนี้ว่าอันนี้สองตัวหน้าบวกกันแล้วตัวเท่ากับตัวหลังก็ได้ แล้วแต่แบ่งแล้วแต่คิดเลยนะครับ แต่นี้เป็นหลักการคิดเฉยๆนะครับว่าบางทีตัวเลขที่เขาเรียงกันมาเนี่ยเขาอาจจะให้ความสำคัญเป็นแค่ทีละกลุ่ม ทีละสองตัวหรือทีละสามตัวก็ได้
อืม
อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเขาทดสอบเชาวน์นี่
อืม
อืมนะครับ ในอนาคตพี่แผนพูดถึงอนุกรมที่แบ่งเป็นเซตเซตอะ
คือนึกภาพออกเลยนะ
น้อง คือโยงมาถึงตรงนี้เลยนะ น้องต้องดาวอะไรไว้นะเออเออ
อ่ะต่อมาข้อสองอนุกรมบวกลบกันบอกไว้ชัดเจนนะคะ
หัวข้อแม่งก็หัวข้อแม่งก็บอกเหลือเกิน
ชัดเจนมากเลย
พี่บอกแล้วทำไมข้อเมื่อกี้ทำไมไม่เอามาอยู่ในเลขบวกลบกัน
ง่ายอะไรปานนี้
เออ
เออเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้บวกลบเนี่ย
ดัน ทำได้แล้ว
ทำได้ไปนานแล้วไม่บอกโจทย์ผิดหรอก
เออ <laughs>